ของสะสมราคาหลักล้าน เปิดบ้านหรูโซเฟียลา หรูหราสไตล์จีน เป็นอีกหนึ่งไฮโซชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดี สำหรับคุณแม่เชื้อสายจีน โซเฟียลา ซึ่งเธอนั้นผ่านทั้งงานละคร ภาพยนตร์ และโฆษณาต่างๆมามากมาย ผู้เป็นสีสันแห่งวงการบันเทิงอย่างโซเฟียลา ที่มีสำเนียงการพูดและการแต่งตัวจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์อย่างดีที่ถือเป็นภาพจำของใครหลายๆคน ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาตะลึงกันทั้งประเทศ เมื่อโซเฟียลายอมเปิดบ้านหลังใหญ่ติดถนนสาธุประดิษฐ์ซอย 49 เป็นครั้งแรก ให้รายการชื่อดังรายการหนึ่ง ที่มี3พิธีกรหนุ่มสาวจากรายการ The Guest ตีสนิทคนดัง ได้เยี่ยมชมและการตกแต่งบ้านก็เป็นสไตล์จีน เฟอร์นิเจอร์ก็แบบจีน มีภาพวาดสีน้ำมันที่เจ้าตัวรักในงานศิลปะและเรียนจบมาทางด้านนี้ พร้อมเปิดกรุของสะสมนาฬิกาสุดหรู ที่มีคุณค่าทางจิตใจ แถมบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่มานานกว่า 30 ปีแล้ว ตั้งแต่แยกย้ายกับสามีก็ไม่เคยเปิดบ้านให้รายการไหน ของในบ้านใครบอกว่าตั้งอะไรดี อะไรรวยนางก็ซื้อมาหมด ต้องบอกว่าเป็นสายมูตัวจริงก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นมาชมกันดีกว่าว่าหรูหราขนาดไหน และก่อนหน้านี้ไฮโซสาวคนดังโซเฟียลา ก็เคยได้ไปออกอีกรายการหนึ่งทางช่องโทรทัศน์ และให้สัมภาษณ์กับพิธีกรรายการ และได้เปิดใจพูดเป็นครั้งแรกถึงชีวิตครอบครัว ที่ตนเองต้องอยู่คนเดียวเพราะอะไร และมีเสี่ยน้อยเสี่ยใหญ่มาจีบ โซเฟียลาเผยว่าไม่ใช่แค่นี้ แต่มีไฮโซหลายคนมาจีบเลย เคยมีเหมือนเรา เราไปงานแฟชั่นโชว์ แล้วนายแบบเดินแบบเสร็จเขาก็โทรมาหาเรา ถามว่าเมื่อกี้เดินแบบเห็นไหม สนใจไหม เราก็ตอบกลับไปว่า จะบ้าเหรอ จะสนใจได้ยังไง เธอเป็นใครฉันยังไม่รู้เลย ชอบเด็กหรือผู้ใหญ่ เด็กหรือผู้ใหญ่เป็นใครฉันก็ไม่สนใจรู้ไหม ความรักของแม่ตายไปแล้ว ตั้งแต่วันที่แยกย้ายกับสามีแม่ไป รู้ไหมแม่เสียใจมากเราก็คุกเข่ากับเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ในบ้าน บอกว่าต่อไปนี้โซเฟียจะไม่เอาใครอีก ความรักของโซเฟียตายไปแล้ว ขอให้เจ้าแม่ช่วยโซเฟีย มีคนรักโซเฟียเยอะๆ มีสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้ว นอกจากเป็นนักแสดงต่างๆนานาแล้ว สาวไฮโซชื่อดังแม่โซเฟียลา ก็ไม่ได้มีดีแค่แต่งตัวสวมใส่เครื่องเพชรออกงานไปวันๆ เพราะชีวิตเธอมีสาระกว่านั้นแถมยังใจบุญสวมบทบาทคุณครูสอนภาษาจีนให้กับเด็กๆ ไม่คิดเงินสักบาทอย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮโซปิดทองหลังพระมากกว่า รู้แบบนี้แล้วต้องพูดว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆแล้วล่ะ พูดถึงหน้าตาน่ารัก ก็เลยขอแชร์ภาพสมัยวัยรุ่นของโซเฟียลา บอกเลยว่าหวานละมุนและน่ารักมาก เรียกว่าสามารถเป็นนางเอกละครในยุคนั้นได้เลย